เออ ไปลงไปลงนี่ ลำมัจจุราช คนหากินภาคเหนือฮะ
Ойлағанды түршігеді денем, күлім есіңнен таба алмай неден оян. Сен тек елес, бұл мен емес, сен тек елес, жаныма дауа, сен маған ауа.
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมคนหากินภาคเหนือ วันนี้มาตกปลาฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะฮะ คลิปไปเรื่อยถ้าลง <laughs> ลงคลิปไปเรื่อยครับ วันนี้วันนี้ มีเวลาสัก ตอนนี้น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าฮะ สักห้าโมงก็กลับแล้วฮะ มาลงเบ็ดดู ว่าจะกินไหมลำมัจจุราชฮะลำมัจจุราช มีเวลาแค่สี่ชั่วโมงนิดๆ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ ไม่ลงคลิปนานนะ สงสัยไม่มีคนดู <laughs> โอเคครับ บรรยากาศหลังๆก็ เป็นป่าเป็นดอยฮะ ต้นไม้อยู่กับธรรมชาตินะผม วันๆก็อยู่แต่ป่าแต่ดอยฮะ คนหลังเขา คนหลังเขา <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปปั้นแย่ตีนครับ ป่ะ ดงตอ งัดหน่อยฮะ ถ้ามันมีนะ ถ้ามันกินนะ <laughs> ครั้งแรกครับ มาที่นี่ ป่ะ ไปดูนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆครับ ป่ะ
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far.
ไม่กินไง ใส่ไก่กะ
เออกิน
โฟมอ่ะ
โฟมเนี่ย
อ๋อ
ตกปลาตะเพียนกินจะได้หมด
<laughs> เออ ไปลงไปลงเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้โดดมึงโดด โดดโดด
ได้หมด
<laughs> เออ ไปลงไปลงเลย โดดโดดโดด โดดโอ้
อยู่ตกนะ
มา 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 โอ้โอ้ ยังไงอ่ะโอ้ โอ้ ไปฮะ โอ้โอ้ ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้หลอดแบบนี้ละ โอ้ หาเลย มาแล้วครับมาแล้ว โหนำเลยว่ะ มาแล้วครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ เห็นไหมครับ กินแล้ว กินแล้วโดดน้ำนะครับ ตุ้มโอ้โห เดี๋ยวไปดูตัวครับเนี่ย น่าจะประมาณ สิบโลได้ครับ โห เถื่อนจริงๆครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บปลาครับ
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Yeah.
还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你，可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手吧，一起飞到月亮去。你一直都是人群中闪耀的女孩，是我有限时间见过最漂亮的女孩，一直在坚信等待着你回来，在下个转角和你装了满怀。你是天使，你是我的天，你是我的月亮，你是我的命。相似的眼球让我起了反应，只想要发疯，别让我冷静。Let's go。
เดี๋ยวมาดูเหยื่อที่เราใช้นะฮะ เห็นครับ ง่ายๆครับ สูตรนี้ง่ายๆนะ ส้มๆครับส้มๆหอมๆนะฮะยี่สกชอบนะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้ผสมเพิ่มนะฮะ นี่ตีไปไม้หนึ่งฮะ เมื่อกี้ลืมถ่ายอาหารให้ดูฮะ หลายคนถามมาสอบถามครับ ไม่มีอะไรฮะขนมปังฮะ ขนมปังไฮเกรดประมาณนี้ฮะ เราหมักอาศัยหมักไว้ฮะ ให้มันออกกลิ่นฮะ ออกกลิ่นหอมๆอ่ะ แต่ว่ามันก็มีให้นิดนึงฮะมีสูตรเฉพาะตัวนิดนึงฮะ เทคนิคแต่ละคน จะแต่งจะเติมอะไรก็ ก็แล้วแต่ เทคนิคของแต่ละคนฮะความชอบฮะใส่ไปฮะ ถ้าปลาจุดนั้น มันเข้าเอ่อไม่ว่าเหยื่อยี่ห้ออะไรมัน ก็น่าจะเข้ามากินนะฮะ ส่วนตัวผมคิดนะแต่ก็ไม่แน่มันก็มีเหยื่อมีผลอยู่แล้ว แต่ตกปลา อาจจะไม่มีถูกไม่มีผิด ไม่สามารถบอกได้ฮะเรื่องนี้ ต้อง ศึกษาแล้วก็ วิเคราะห์ กันไป แต่ส่วนตัวผมก็ใช้เหยื่อประมาณนี้ ลำ ลำก็ทำนะแต่ไม่ค่อยได้มีเวลา เนี่ยแต่ส่วนมากจะใช้เป็นยี่ห้อนี้ ลำมัจจุราช ไอ้ผมมันจะไม่ทำให้มันละเอียดนะฮะว่าเวลาตีไปมันจะ ไอ้เหยื่อตัวนี้มันจะ กระจายฮะฟุ้งๆหน่อยฮะให้มันเป็นก้อนๆฟุ้งๆลอยๆขึ้นมาหน่อยเพื่อให้ปลามันได้ เห็นเหยื่อหรือว่ามันได้มาดูดกินเหยื่อแล้วก็เข้าไปโฉบไอ้เม็ดโฟมที่เราเกี่ยวกับตะขอครับหรือว่า มันหมูหรือว่าอะไรก็ได้ฮะที่เราใช้เกี่ยวกับตะขอ ส่วนมากจะเป็นเม็ดโฟมนะฮะ ผมใช้นะเพราะว่า ไม่รู้แล้วแต่ความชอบอ่ะบางคนก็ไส้ไก่บ้างไส้ไก่ก็กินฮะเม็ดโฟมก็กิน น้ำมันหมูก็กินฮะ อย่างว่าตกปลามันบอกไม่ได้ฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ถูกผิดฮะอยู่ที่เราจะ ใส่อะไรลงไป ในอุปกรณ์ที่เรามีฮะ ส่วนสายหน้าก็ สายหน้านี่ประมาณ แปดสิบปอนด์ฮะแบบขอเบอร์สิบสองแล้วก็สิบสามคะกันไป สายส่วนสายไอ สายเอ็นนี่ประมาณสี่สิบปอนด์ฮะเต็มฮะแต่ว่าผมตีไม่ไกลฮะประมาณ ยี่สิบเมตรได้ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไป ลุ้นกันต่อนะครับ มาดูว่าจะได้ ตัวไหม ปะเดี๋ยว ไปลุ้นกันครับจะได้เพิ่มไหม ขอที มาอีกตัวครับมาอีกตัวครับคุณผู้ชม มามาลำมัจจุราชครับลำมัจจุราช โอ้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  โอ้ มา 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 ของใหญ่ของใหญ่ โอ้โหโอ้โหดูดู ยังไม่ยอมยังไม่ยอม ยังเล่นให้มันอ่อนฮะ พยายามอย่าให้สายมันหย่อนฮะให้หย่อนมัน ดิ้นแล้วมันหลุดเลยฮะขอ ทำให้มันตึงๆไว้ฮะ หลังเดิมว่าหลังเดิม แรงดีแรงดี นี่มันโคตรยี่สกครับ โหมันกินหลังเดิมครับ ตอนนี้น่าจะสิบบวกครับ โอ้โห โอ้ นี่เห็นไหมครับ น่าจะใหญ่กว่าไซส์เมื่อกี้ครับ โอ้โห อันนี้น่าจะมีสิบครับ สิบแน่นอนครับแต่ว่าจะประมาณสิบเอ็ดสิบสองหรือว่าสิบนะฮะ หลังมาจุฬาทำมาอีกแล้วครับ โอ้มันเข้าตามเข้าฝั่งนี้ฮะ ฝั่งขวา ตีไปสองไม้โดนไปสองไม้แล้ว นี่ละอู้ โอ้ <laughs> มาแล้วครับ แม่เหมือนลูกเลยอุ้มเหมือนลูกแล้ว โอ้สองตัว ลำมัจจุราช คนหากินภาคเหนือฮะ น่าจะประมาณ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบได้รวมกัน ขอขอขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปฮะ ขออภัยในบางช็อตที่มันมืดฮะเพราะว่าแถวนี้มีแต่ร่มต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ฮะไม่ค่อยมีแสงเข้ามา หมายเทียนแล้ว เดี๋ยวสักกำไปสักพักก็กลับบ้านละหลำอู้เหนือโอ้คนเหนือเนาะ สักกำมากลับบ้านละ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์นะครับ เม่นมาได้ครับคอมเมนต์มาได้ ก็โอเคครับผมก็ขอจบทริปไว้นี่เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านละ ขอบคุณครับสำหรับที่เข้ามาชมฝากกดติดตามนะครับคนหากินภาคเหนือ ลำมัจจุราช
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.